ครับคลิปนี้จะเป็นการช่วยเหลือในการฝึกลุกขึ้นยืนนะครับ ก็ลำดับแรกก็คือต้องจัดท่าให้คนไข้นั่งแล้วก็ขยับออกมาปลายเตียงนิดหน่อยนะครับ ขาทั้งสองข้างเท่ากันนะครับ ปลายเท้าขยับเข้าด้านในเล็กน้อยนะครับ ไม่ให้อยู่เหนือเข่านะครับ จากนั้นเวลายืนให้ผู้สูงอายุโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย แล้วก็ยันตัวขึ้นนะครับ และท่านั่งให้ผู้สูงอายุโน้มตัวลงไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็นั่งลงนะครับ ก็จะเป็นท่านั่งที่ปลอดภัยนะครับ ถ้าที่บ้านผู้สูงอายุไม่ค่อยมีแรง เราก็สามารถใช้เข็มขัดในการช่วยนะครับ อ่ะแล้วก็ลงนั่งครับ